ไหนนะครับ พี่น้องครับในพระคัมภีร์นะครับมีสาวกคนหนึ่งนะครับคือผมชอบสาวกคนนี้มากๆนะครับเขาตอนที่สาวกคนนี้เขียนพระคัมภีร์ เขาใช้คำแทนตัวเองว่าสาวกที่พระองค์ทรงรัก พี่น้องเคยอ่านเจอไหมครับ ใครครับพี่น้อง ยอห์นครับ จริงๆผมลองไปค้นดูนะเขาเขียนไว้ประมาณสี่ครั้งอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับคือเขาไม่ใช้คำว่ายอห์นอ่ะ เขาใช้คำว่าสาวกที่พระองค์ทรงรัก อืมน่าสนใจไหมครับเขาใช้คำว่าสาวกที่พระองค์ทรงรักพี่น้องคิดว่า ทำไม ยอห์นถึงเขียนลงไปในพระกิตติคุณยอห์นว่าสาวกที่พระองค์ทรงรัก พี่น้องลองคิดสิครับทำไม นะครับเอ๊ะ พระเยซูรักเขามากกว่าคนอื่นหรือเปล่า นะครับหรือยังไงหรือว่าเขาแบบว่าเหมือนกับหยิ่งผยองไหมว่าฉันแบบเป็นที่รักที่สุดของพระเจ้า หรือยังไง นะครับพี่แมนคิดว่าไงครับ เขามั่นใจในความรักของพระเจ้าอาเมนถูกต้องเลยครับเอาปรบมือให้พี่แมนหน่อยครับปรบมือให้คุณหมอแมนหน่อยครับเขามั่นใจในความรักของพระเจ้า พี่น้องครับ พระเยซูไม่ได้รักยอห์นคนเดียวและก็ไม่ได้รักยอห์นมากกว่าคนอื่นพระคัมภีร์บอกกับเราแล้วใช่ไหมนะครับว่าแบบพระองค์ทรงรักคนของพระองค์และรักพวกเขาจนถึงที่สุด ทุกคนครับพี่น้องพระองค์รักจนถึงที่สุด นะครับทุกคนเลยนะครับพี่น้องทุกคนด้วยที่นี่ด้วยในปัจจุบันด้วยแบบด้วยสุดหัวใจของพระองค์จริงๆนะครับ พระองค์ไม่ได้ไม่รักคนอื่นหรือว่ารักยอห์นมากกว่าคนอื่นนะครับแต่การที่ยอห์นเขียนอย่างนั้นอ่ะเพราะว่า เขารู้และก็มั่นใจด้วยว่าเขาเป็นที่รักของพระเยซูและเขามั่นใจมากๆนะครับพี่น้องรู้ไหมการที่เขามั่นใจอย่างนั้นมันทำให้ชีวิตของเขามันไม่สั่นคลอน ถ้าพี่น้องมั่นใจนะครับ พี่น้องแค่ในครอบครัวของเราเองอะ ถ้าเรามั่นใจว่าพ่อแม่รักเราอะ พี่น้อง มันเป็นรากฐานที่จะทำให้คนนั้นอะนะครับมั่นคงแข็งแกร่งมากๆลูกที่เกิดมาในครอบ